สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง เทวี Channel อีกแล้วนะคะ ช่องของเราจะเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับหุ้นต่างๆนะคะ แล้วก็ ออมสินนะคะ แล้วก็สลากกินแบ่งรัฐบาลและอีกหลายหุ้นนะคะ หากท่านใดชื่นชอบตัวเลขนะคะ ชื่นชอบแนวทางก็สามารถเข้าไปรับชมรับฟังได้นะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูคำเตือนเหมือนเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาชักชวน ให้เล่นการพนัน ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจค่ะ มาดูผลหุ้นนิเคอิรอบเช้ากันก่อนนะคะ สามเก้าเจ็ด และหนึ่งหนึ่ง ค่ะ ซึ่งเมื่อเช้านะคะ ก็เข้าแต่ตัวเด่น ให้แปดกับสามเด่นนะคะ แต่ตัวเจาะไม่เข้า ก็ไปเข้าเด่นสามหลักร้อยค่ะ ส่วนรอบบ่ายนี้นะคะ ก็ให้เด่นหนึ่งนะคะ แล้วก็เจ็ด หากเพื่อนๆท่านใดชอบในแนวทางนี้ก็เซฟไว้ดูเล่นๆก็ได้นะคะ หรือว่าดูเพื่อความเพลิดเพลินก็ได้ค่ะ มันเป็นเพียง แนวทางส่วนบุคคล ความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ เด่นหนึ่งนะคะ ก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด และหนึ่งเก้านะคะ ส่วนเด่นเจ็ดนะคะ ก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดหก และเจ็ดเก้านะคะ ที่ให้เจ็ดเก้านี้นะคะ เพราะว่า หุ้นนิเคอิเนาะ กันพลาด เพราะว่า มันชอบมาเลขซ้ำๆเดิมๆนะคะ ลองติดๆไว้บ้าง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์เท่านั้นนะคะ ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ เลขดับล่างกันนะคะ ดับล่างห้าค่ะ ซึ่งเลขดับล่างนี่ค่ะ ก็สามารถนำไปตัดเลขที่เรามีอยู่เยอะๆให้เหลือน้อยชุดลงได้นะคะ สามารถเป็นเลขที่ลดต้นทุนค่ะ ซึ่งสถิติของเลขดับล่างก็เดินดีมาตลอดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ และหากเพื่อนๆท่านใดชอบในแนวทางที่ลงให้นี้นะคะ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ครั้งต่อไปด้วยนะคะ ต้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ